คนจ๋า ใส่น้ำมันรอให้น้ำมันร้อนเดี๋ยวเราจะเอาไก่ลง วันนี้เราไม่ได้ทำไอ้นี่ ห่างๆเดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็นใส่ จะเอาไก่ลงก่อนอันดับแรก เปิดไฟแรง
หนึ่ง
เสร็จแล้วก็ใส่คะน้าก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวรอให้ไก่เราได้ที่ก่อน คะน้าลง เราจะรอให้ผัดให้เข้ากันได้ที่ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ลงตาม สูตรใครสูตรมันนะ วิธีผัดอาจจะไม่เหมือนกันบางคนจะเอาไข่ลงก่อน อันนี้เราต้องการให้คะน้ามันนิ่ม สุก เอ้า มาได้ไงเนี่ย ผ่อนไฟก่อนเพื่อน สต็อปก่อนเดี๋ยวรอให้พูด ได้ที่ผักยุบแล้วนะคะทุกคนไข่ลงเลย ทั้งหมดไข่ห้าฟอง ลงน้ำมันไปนิดนึง ไข่เราเป็นเกาะกันเป็นก้อนแล้วนะคะทุกคนต่อไปเราก็จะเอาผัดผสมกันเลย ต่อไปก็เส้นเลยนะคะ เส้นลง ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเดี๋ยวเราจะปรุงอีกทีหนึ่ง ปรุงเครื่องแล้วนะคะทุกคน เราปรุงเครื่องแล้วเราจะคนให้เข้ากันกับ เส้นแล้วก็ คนไปเรื่อยๆ ประมาณนี้แหละ ให้เครื่องเข้ากันกับเส้นและผักนะคะทุกคน มันถึงจะอร่อย เสร็จแล้วค่ะทุกคน ใกล้กว่านี้ได้ถ่ายรูป อ่า ไม่ละไม่ละ อ้าว เสร็จแล้วจ้า